ก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆอยู่ในรังก่อนเลยโอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว จะโวยวายทำไมนี่เขาล้างคอกให้นี่ฮะ เขาล้างคอกนี่เขาเป่าให้มันแห้งนี่จะโวยวายทำไม สวัสดีครับผมช่องเดียวนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมนะโอ้โห นี่เด็กเสียงดังเลย ก็ล้างคอกล้างระเบิดที่น้องวางไว้เนี่ยให้มันสะอาดเนี่ยฮะเอามา เอามา ปึ๊บ ไป จะโวยวายทำไม ปั๊บ ไป จะโวยวายทำไมหมีขาวฮะ ไป ไป จะออกไหมเนี่ยจะออกไหม ฮะ จับใส่ลังบอดี้ฉีดน้ำกับล้างกอกล้างเลยนะ ถึงกระเป๋าบัลลมมันเองครับ ก็เลยชานิดนึงเด็กๆโวยวายไอ้ ทำไร ฉี่เลย <laughs> ไป ไป โอเคยังทีนี้ โอเคยัง จะแล้วจะโวยวายทำไม ฮะ เหนื่อยนะ วันนี้ไม่ไก่สบายกับผมไม่จีวันนี้ เมื่อคืนนะครับฝนตกตึงมันลมมันปัดเป็นละอองน้ำข้ามาในจองที่ว่ามันเป็นรูอยู่ครับ นอนจนหัวเปียกมารู้ตัว เมื่อคืนหรือเมื่อคืนวาน เป็นจองอยู่ที่หัวนอนพอดีนะครับ ซึ่งละอองที่ว่าลมมันปัดนั่นเป็นละอองน้ำฝนนั่นนะครับ ตรงหัวพอดีเลยครับ มารู้สึกตัวหัวเปียกแล้ว อันนี้ต่อได้ห้า กองได้ไปอุดนะครับห้าปลาได้ไปอุดไว้ คายกินเลยครับ วันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใต้คลิปมา FC ดูนะครับน้องอุ๋งอิงได้เดินทางก็ไม่ได้ใต้เลยครับผม กันนั่นแต่ว่าดูช่องอื่นนะครับผมเนาะ ทางพ่อเอกทาง ทีมหลังบ้านเรานะครับก็เอาไป ดูอยู่นะครับ นี่ก็ยังเหนื่อยนะครับฟื้น ที่แรกว่าจะไม่ทำความสะอาดได้เด็กๆแล้วแต่ก็ มีระเบิดอยู่3-4 ลูกครับ ก็เลย ให้เอื้อมันออกไปด้วยครับ มีอย่างเห็นดูเด็กๆครับ นอนทับลูกระเบิดนานตะกี้นี่โวยวายอยู่ ได้เล่นบ่ายใจทีนี้ นานกลิ้งเลยกลิ้งเลยทีนี้ตะกี้นี่โวยวายอยู่นะลุงเดียจับใส่ลัง <laughs> เดี๋ยวจับใส่ลังดีๆนี่ปล่อยมันยังไม่มาตีครับ แต่เดี๋ยวไม่รู้มา พ้นมันนี้มาเปียกมาอีกไหมครับ นายนอนข้างนอกเกินดีๆ อารมณ์ดีอารมณ์ดีหญิงใหญ่นะครับนะ อารมณ์ดีเหรอฮะ อารมณ์ดีเหรอน้องอารมณ์ดีเหรอ ดูต่อแถวกันเลยนอนเอา ซา <laughs> ช็อกโก้3ตัวต่อแถวกันเลยเอากลิง น่ารักเอา เป็นไงอ่ะทีนี้ จะโวยวายทำไมอ่ะก็บอกว่า ทำความสะอาดให้อ่ะ ฮะ สบายตัวดิทีนี้ ฮะ ยังจะโวยวายอีก ช็อกโก้ตรงเท้าขาวนี่แหละเสียงดังกว่าหมู ฮะ โวยวายอะไรอีก ดูมีอยู่ตัวเดียวนี่แหละนะ ให้โวยวายฮะ จอมเสียงดัง ยังไง ยังไงยังไง ยังไง มาแกล้งเปือนเบียดเปือนนะยังไง ยังไง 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 มือเย็นนี้คงงดนะครับข้าวเพราะว่าจะให้แต่แม่เขานะครับไม่ได้ครับ เดี๋ยวกินแต่ข้าวเดี๋ยวมันต้องเสียกินเยอะๆแป้ง มันจะไม่ย่อย ยังเด็กอยู่เข้าใจไหมกินวันละมื้อพอ นะกินนมแม่เอานะ ข้าวมันเป็นแป้งเข้าใจไหม น้องกินก็ไปเยอะๆไม่ย่อยมันจะท้องอืด รู้เรื่องนะ วันนี้ดูดนมแม่นะ รู้เรื่อง แล้วไม่ต้องโวยวาย กินวันละมื้อพอ มันก็อย่างอ่อนนะครับ กินมากๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้าวมันเป็นแป้งนะครับ ตอนเช้ากินไปเสียเยอะ วางระเบิดเป็น20 ลูกครับผม ลุงเดียเคลียร์ เช้าเที่ยงเย็น <laughs> นะ รู้เรื่องนะอย่าไม่ต้องมองหน้า ข้าวมือเดียว รู้เรื่อง <laughs> มองมอง นะ ข้าวมือเดียวพอ เถียงอีกข้าวมือเดียว ไม่ให้กินแล้วมื้อเย็น นาน กินนมมื้อเย็นกินนม นานนานนานกินนมพอ นะช็อกโก้ มื้อเย็นกินนมพอนะกินนมแม่พอ รู้เรื่อง นะ จะรับกันแล้วนะครับดู แต่ความที่ว่าเส้น เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มา เนี่ยมันมีตัวเถียงเนี่ยเถียงเหรอมองหน้าอีกอันนั้น <laughs> เถียงเก่ง เถียงเก่ง อ่ะเถียงเหรอ เถียงเก่ง เถียง ดื้อดื้อดื้อเถียงเก่งแต่เล็กเถียงเก่ง นอนไป เถียงเก่งเนี่ยเถียงเก่ง นั่น <laughs> มาดีๆมา ดีๆ ฝนมาแล้วเร็ว ฟ้ารองอีกแล้วครับ FC ดีๆมา เร็วหนาวเร็วเร็วเร็ว ดีๆดีๆมาเร็วมา เรียกแม่ไม่ใช่เรียกน้องมองอะไร ฮะ เรียกดีๆมาดิ เรียกแม่มาดิ มาได้แล้วแต่ ฮะ เอาครับกินนมแม่ไปดีๆมาแล้วนะครับ เอา มื้อนี้งดนะครับผมข้าว เพราะมันเป็นแป้งตอนเช้าก็กินไปเยอะครับผม ท้องยังเป่งอยู่เลยครับเดี๋ยวก็จะท้องอืดเนาะ เดี๋ยวลุงเดียปิด คุมนะครับพอฟ้ารองมืดครึมมาเหมือนเดิมอีกแล้วครับ เอาครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้กัน เพื่อน้ำกระเด็นด้วยครับ ด้านบนปิดเม็ด ปิดหมดเลยนะครับผม เพื่อพ้นสาดด้านข้างนั้นเลยนะครับ ปิดหมด ครับ เอานะเด็กๆเดี๋ยวยากันยุงมายากันยุงก็ต้องใช้เป็นชนิดที่ว่าไม่ทำลายสัตว์เลี้ยงในบ้านนะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ กุดในราศีสวัสดิ์นะครับ FC